มันถึงจักเจ้าของเด้
อืม
เอาไปสองตัวพอขึ้นมาเราเสือบ่ขัน
อืม
มันก็มาหาขึ้นมาหาเราขันมาแต่เนี่ย
อืม
คือเราต่อได้ไหม
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องครับผม คลิปนี้จักอิหยังบุดิ พ่ออุทัยพาผมมาไหนเนาะเปิดมานะครับผมนี่ครับเขียงหนึ่ง คุณอีกเขียงหนึ่งครับผม ถามพ่ออุทัยพาผมมาแบบไหนเนาะครับมัน
ขายขายอยู่แต่หาที่ขายหลายเนี่ย
อืม พ่อครับพ่ออุทัยสวัสดีอีกรอบพ่อ
วันเดียวรอเพียงเอาพาคนมาหา
นะครับ
หากลุ่มหากลุ่ม
อีกทีหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อประหยัดครับผม
ครับ
ประหยัด
พ่อประหยัดกับพ่ออุทัยเพิ่นเล่นน้ำกันครับพี่น้อง
เนี่ย
ครับ
เปลี่ยนลงมาตั้งหน่อยเพื่อทุกคนนั่นละ
อืม
สิมาตั้งข้างเรียนปสาม
ภาษาภาษีไปแล้ว
ปสามปสี่
ว่าเขาบ้านนักเสียยุทธนา
อืมอืม พ่อ นกพ่อมียักโตครับพ่อประหยัด
โอ้
มันหนักจนในบนไปนอนอีกพวกแก
เป็นยี่สิบกว่าโตได้แล้ว
มันบอกมันยี่สิบหรอกปะเนี่ย
ตานกเขาน้อยก็หาโตเขาใหญ่ยี่สิบกว่านกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่ยี่สิบกว่า
แน่นเด้อนกเขาน้อยมีหาโต
โอ้
พ่อ
เจ้ามันขาดต่อหรอก
ส่วนพุทธหารเนี่ยส่วนส่วนพุทธหารเนี่ยเขาเจ้า
เขาน้อย
เอา
นี่เลย
อันไหนก็พ่อ
ส่วนพุทธหารเนี่ยเขาเจ้านึงเนี่ย
อีก
ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ย่อยกันที่หน้าที่นั่น
ครับ ครับอีกโซนหนึ่งเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม
ของของเด็กหน่อยไอ้หนึ่งอีก
อืม
ของมาอยู่
เอาครับผมเดี๋ยวผมสิเบิ่ง รอบๆคร่าวๆก่อนนะพี่น้องเด้อ
เขาขันเขาเบิ้งสุดตัวเบิ้ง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 ดอกมันหลาย
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิขอเบิ่งที่เด็ดเล่านกต่อครับผมแต่
ที่เด็ดเราบอกของแท้เขาว่าดีเราบ่ดีได้ไปคือกันได้เลย
โอ้ พอตัวนี้กวักสิพ่อเนี่ย
นกกันในมาเล่าละตัวเนี่ย
ตัวนั้นตัวไหน
อืม
ต้องคุกเด้
บอกสองกุกอ้างสามตัวนั่นน่ะ
สาม
อ้างสามคำตัว
อืม
สองกุก
เนี่ย
สองกุกเต็มบ่เต็มบ่
เต็มเลย
สองกุกเต็มดิ
สองกุกเต็มบ่
แมน
ห่วยคือเว้าเข้าหูแต่น่ะ
<laughs> อ้างสามทหารผมนะ
สาม
โอ้ย ปาด เอาพี่ครับผม พี่นะครับ เอา
เดี๋ยวอยู่หอมเนาะ
ปาดพี่ครับผมโอ้ผมเห็นของดีแล้วพี่น้องครับหลากหลายดีครับ
หลากหลายหลากหลาก
เออผมเห็นของดีแล้วพี่น้องครับ
แต่ละตัว
อะ พี่ ปาดพูดแล้วครับ
อยู่ในเฮียนเพี้ยนกับพี่ได้ประทับกันนะ
หอยอยู่พี่น้องครับผม
สองตัว
อื
แต่ว่าในเฮียนก้อนหัวมาเลยมันดี
ม
แค่
เอา
มันมันมันใจแต่อย่าคว้ามันนกว่าเนี่ย
นี่ครับผม
แค่เด็กของ
มืดแน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
อันนี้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 ของแท้คือกันเนี่ย
อืม
เขาบอกเพื่อแกนมอกเพื่อเราบอกเพื่อ
ตัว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 นี้เป็นไงพ่อ
แต่นกไม้
นกไม้มันบ่ครับเนี่ย
เนี่ยนกไม้นี่กำลังแอบตัว
ลงไม้พ่อพ่อฝึกอีกแล้ว
สองตัวหัวนี่ก็
ได้ได้เฉลยไปพ่อ
ว่าสั้นได้เนี่ย
อืม
แอบไปรอนะใกล้ๆนี่ละ
โอ
ใกล้ๆอยู่หัวห้น้านี้
มีแต่นกแอบเบิดมันบ่พ่อแต่ว่าปีกว่าขึ้นเบิด
นกแอบ ปีกว่าขึ้นมาเนี่ย
นกแอบหลายนกแอบเราหลาย
อืม ไปพ่อไปไปน้ำทางจักหน่อยนะน้ำน้ำจักหน่อยนะ
ยางเราเบิ่งด้วย
โอ้ครับ
เอาเจอของแท้เลย
โอ้เจอหม่องแท้นี่นี่ได้พ่อเนี่ย นี่ได้พ่อ
อันนี้ก็ ก็มาให้กันละเพื่อนเนี่ยเตะต่อตัวเนี่ย
ตัวนั้นเราพอไปเราอ้างอ่ะอ้างสามเสียงใหญ่เด่น
นี่ตัวนี้
นี่นะ
แมน เอาไปเราเลี้ยงปันกันไป
แต่ได้ต่อแค่ดอกมาตั้งอยู่เนี่ย
เรามักเสียง เรามักเสียงเรามักเสียงไง
หืม
มันมันสองขวบมันเป็นสองปีอะติเนาะ
ที่มาเรื่องฟัง เคยสิเรื่องในบุญยมจ่อเลยไม่ยมเก็บ
สองปีสองปีแล้วก็อยู่บนกับพี่ลูกต้อแล้วไหม
โอ้นิ่งเราได้พ่อเนาะ
เอามาหนึ่งเจ้าอีกปีหนึ่งมือต้น
แล้วอ้างว่าที่พ่อเนี่ย
อ่างอ่างสาม
อ่ะ
อ้างสามเสียงไงจักคุก
เสียงไง
ลูกเดียว
โอ้เดียว
คุกเดียว เอา ไปครับผมพ่อประหยัดเฮามือนี่ พ่อประหยัดของผมผ้าทั่วตัวนี้ได้พ่อ นี่
ตัวนี้ก็นกไม้ครับตัวนี้ตัวนี้
นกไหม โอ้ต้อง
ไม่
เปิดแฟลชนะครับอันนี้นกนกน้อยนะพ่อเนี่ย
ต่อได้ อันนี้นกเขาสว่า
เขาสว่า
เนี่ย
สว่า นี่เดี๋ยวพ่อตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็นกไม้ให้กันได้ปีปีกว่าแล้วละ
อืมนกไม่แต่ว่าปีกว่า
กว่าไปแล้ว แม่นท่านแอบนก นี่ละปีกว่าไรหรอ
มีแต่ปีกว่า
ไปไปต่อ
นกเรามีสนุกอายุเนี่ย
เมื่อให้ได้ต่อเมื่อให้ได้ต่อจริง
โอ
เรามาขั้นไหนเด่น
้ นกอายุแต่ว่าบ่ทันได้เล่นแม่นบ่พ่อ
ท่านได้เรียนแท็กตัว
เราเด่นมาไหว
อันนี้อีหยังล่ะพ่อนั่นน่ะ
ปดยา เอาเจ
ปักไว้
เอาเจอมาเจ้าเลยบ่ได้ไปอากาศไม่ดีแอบลงไหม
ครับ ไป นี่พ่อพ่อพ่อตัวนี้พ่อไปเบิ่งเบิดทุกตัวละมื้อนี่พ่อเอ้ย
นี่ก็ นกนั่นนี่ก็เราไฟแอบก็เราท่านได้แอบ
ฮะ
เจ้านกปีเมื่อมันนี่
นกปีนกปีขึ้น
แม่มันท่านได้แอบไปตัว
ไม่ เนี่ยครับผมไป นี่เด้อพ่อนี่
นี่ก็นกไม้กันน่ะ
นกไม้คือกันเอ้า
แม่น
โอ
นกไม้
้ ท้ายขนเนี่ยพ่อเนี่ย
ฝนลกปีคุณตัว
โอ้ไปพ่อ
ให้ฝน
ลุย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 พี่น้องครับผม
แต่อันเนี้ยนกก็นกแอบเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่แอบเป็นพ่อพ่อเนี่ย
แม่น
แอบได้เฉยเลยไปพ่อ
บ่ได้ได้ยับมันก็ยับบ่แรงอันประเดี๋ยวข้างงาไม้
โอ
ต่อเท้าก็ต่อว่าท่านเสี้ยนก็มือปานใด
้ เหยียบข้างงาไหม
แบบลั่นข้างงาไม้
เบิ้งพี่น้องเขาเม็ดเล็กผู้นี้หลักบ่หลักครับผมนี่แหละครับของแท้
เอาเอาน้อย
เขาเม็ดเล็กเขาเม็ดมะเขือนะครับพี่น้องครับผม ฮะ เอาพ่อนี่เด้พ่อ
นี่ก็มองไม้กัน
นกไม้คือกัน
เราปีกว่าแล้วนั่นน่ะ
นกไม้จะปีกว่าครับพี่น้องครับผม
แค่ แค่ตัว
อืม แชะ
บ่ได้มันแค่ สนุกต่อกับแค่ใบอะไรแต่ตะของ
แมนครับผมใส่ไปอีกพ่อ
เนี่ยนี่ละมันจะนกต่อตัวเล่น
ใส่พ่อ
เนี่ยตัวเล่น
ตัวเด่นประจำมันบ่เนี่ย
แม่นไปไกลเล่นได้อยู่โคกบ้านของบ่เล่น จะเล่นไปเอาไปสายไกล
เอา เอาไปใช้ไกล
แม่นอยู่รอโคกงัวไม่บ่เล่น
แจ็คโตแล้วพ่อนกซะเลยตัวเนี่ย
โอ้โหหลายแล้ว
อืม ถ้าเอาไปไกลก็จะค่อยเอาไป
เอาเอาไปไกลเขาเอาไปขันอยู่รอไม่บ่ไปต่อ
ผมเจียมาหาไปต่อเด้อ ให้
โอ้นั่นว่าอะไรเงี้ย
ลีดฝนจากน้อยเกี่ยวเขา
มันขึ้นลงไม่บ่ได้
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมีสาววะ
ไม่สาวต่อบ่ได้แค่
เต้
นั่นที่แอบลงไม่ต่อต่อเด้อ
โอ
ต่อ้สาวบ่ได้แค่
ตัวนี้น่ะ
เนี่ย ขึ้นขึ้นเอา
โอ
ขึ้นต้นน้อยๆเอาต้นต่ำๆขึ้นเอาต้นนี้ขึ้นมาได้หรอก
้ ป๊าดนกต่อพ่อประพ่อประหยัดแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ครับผู้ล่ะเบิ่งดูเบิ่งซอยผมดู นะครับ อายุเท่าไหร่พ่อ
ไม่มันจะได้ หลายปีเลยเฮือลูกตัวนี้ไง
จักปีพ่อจักปี
มันก็ลืมไปได้มันตั้งเหรียญเมื่อเขาตั้งมาเหรียญว่างเลย ที่ปีถึง
อื
ที่หาปีเขาตั้งมาเหรียญ
ม โอ้อาทิตย์จันทร์นะครับผม
เรื่องล้วนกับว่าใครเหรียญ
เบาเบาบ่บ่ได้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับผม เบิ่งเอาครับ
เหรียญจ้าอันไกลๆสายไกลว่าบายหรอ
บุกบุกบุกข้างเลยครับมือเนี่ยบุกข้างพอประหยัดเลยครับผม
จะสายไกล
ไปพ่อ เบิ่งอีก
ตัวนี้ก็นกต้อแต่มันไม่ใครเหรียญตัวนี้เหรียญอยู่โคกบ้านของตัวนี้
ฮะ
ตัวเหรียญอยู่บ้านของ
เล่นนกต่อกัน
นกต้อกันฉันว่าใครบาย
บ่ค่อยบาย
ปีนี้สองปีท่านได้บายเสีย
นี่นะพ่อ
แม่น
จักนกจักปีแล้วตัวเนี่ย
นกก็ซ้ำกันแล้วแล้วครับตัวนี้ละ
เอา
ตัวนี้เหรียญนี่รอบ้าน
ตัวนี้เล่นอยู่รอบ้าน
แม่นตัวนี้
เอาพ่อหัวมันคือเป็นกัน
บ่ไปไกล หัวมันแตกแล้วใช่เอาไป
โอ
แมวตบญี่ปุ่น
้โอ้ ผมนึกว่ามันนกไอ้หัวจุก
บ่
ผมนึกว่ามันนกหัวจุกโอ้นกตอครับผมพี่น้องนกตอนกตอพอประหยัด
อันนี้เหรียญที่บ้าน
โอ้หางหางยาวเฟื้อยเลยนะพ่อเนาะ
หางมาหักหางมาหยอดเราไปต่อ
โอ
หางมีหักก็มีหยอดหรอก
้ แต่ละตัวเนี่ยนะ
แต่ละตัวไปต่อแล้วหางมาหักหรอก
สอยสูงครับผมพี่น้อง อืมผมต้องขออนุญาตเปิดแฟลชเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความชัดอยากให้พี่น้องเบิ่งชัดๆคมๆ
นี่เหรียญที่บ้าน นี่เหรียญที่บ้าน
อืม
เหรียญก้นมันแก่หรอกมันบ่เห็นก้นเสีย
เอา ไปพ่อไปอีกที่เนี่ยมันตั้งหน้าโอ้
ตั้งหนาแค่ ตั้งหนาแค่ก็
คือคือตั้งหน้าแค่ซ้ำนี่บ่บ่ปานใดดอกพ่อบ่ปานใดดอกผมว่าไม่ไม่เท่าไหร่หรอก เอาไปเบิ่งอีกพ่อ
เนี่ยตัวตัวเนี่ยตำนะนี่เป็นนก ติดต่อหลายแค่ละเมื่อขันไม่ใครได้ไป
ตัวต่อนี่หลายเที่ยแล้วบ่ค่อยได้ไป
แมน แมนไม่ใครได้เรียนบ่อะไรใบ
บ่ได้บาย
แมน
ติดติดโตติดนกจักเที่ยไป
ได้ที่หาตัวนี่ละ
โอ
มันไม่ใครได้เรียน
้ นกฝึกเสียงไหนพ่อเนี่ย
นกเสียงกลาง
อืม นกเสียงกลาง
เรียน ใครได้เรียนดอกเรียนตั้งไป
มีอ่างมีหยังบ่พ่อ
อ้างตาม
นี่นะ จักกุก
กุกเดียว
กุกเดียวเสียงกลางอ่างสาม โอ้ จักปีแล้วพ่อ
หลายปีเนี่ยตัวนี้ก็หลายปีมันไม่ใครได้เรียน
นกนก นกซื้อมาหรือพกนกพ่อช้ำเอา
มันได้ซื้อมันจะต่อออกขัดเอาไม่เลี้ยง
อืม ฮะ
มีแต่นกปลาลอย
ครับผม
ว่าไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
แน่
ป้ายรอดเลยครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
ฟัง
เบิ่งอีกครับข้างในก็มีในเฮียน
ในข้างหน้าข้างหน้านี่สองตัว
ใส่ รักที่สุดแม่นบ่เนี่ย
ไม่ตัวหนึ่งกะเก้าตัวหนึ่งกะโอ้ไปละเรียนหลายปีแล้ว
ตัวไหนรักที่สุด
แต่นี่คืออันต้องนี่ละบ่เดี๋ยวนี่นกกระนกไม่ท่านแอบหรอก
เอา โอ้พี่น้องเข้ามาในเถียงหน้าเลย
มันได้ถึงหน้า
เฮ้ย
เนี่ยตัวต่อตัวเก้าตัวนั้นไม่ใครจะเรียน
ตัวนี้บ่ได้ค่อยค่อยได้เล่นเอาติพ่อ
โอ้หลายปีแล้ว
อืม
โอ้บายมายังหลายปีแล้ว
จักกุกเด้อพ่อเนี่ย
นกกุกเดียวนกจังน้อย
อืมกุกเดียวเสียงน้อย
แงน
นกต่อหลักต่อข่ายเลยวันเถอะ
นกต่อนั่นเลยกับตัวอยู่พูนอยู่ เติมน้อยทั้งคนตาโตคน
พ่อสนามปีกคือนั่นครับกว่าโอ้มันมืดนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ
มันอยู่ใน
ตัวนี้คือจิรักคักแล้วเนี่ยเนาะ
เออ
ครับนกคำค่ายครับพี่น้อง
เรา
นกเก้าคำค่าย อืม ฮะ เบิ่งอีกพ่อ
ไม่ต้องอยู่ทั้งนอกก็
พ่อพ่อพ่อพะเนียดพะเนียดพะเนียดอีหยังแน่เนี่ย
อันนี้นกน้อยก็นกใหญ่
โอ้
อันนี้ของพวกเขาเฮ็ดดอกกันนะอันนี้ของเฮ็ดเอาเอง
อันนี้ของผู้เฒ่าเฮ็ดเนี่ย
ได้ บ่อันนี้นกเป็นนกน้อยของพวกเขาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเอาเองดอก
โอ้อันนี้
อันนี้ของอันนี้ของพวกเขาเฮ็ดแต่เป็นเรื่องไว้เพื่อเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ต่อเลยเอาไว้เงียนไว้
อืมอกอกไม่ไม่สำคัญนะพ่อเนาะ
นี่ แม่น
อกไม่สำคัญนะครับพี่น้อง
อันนี้ก็ของเฮ็ดเอา
ใส่
หมู่นี่ขนวขน้อยขนใหญ่ก็บ่นั่นเฮ็ดเอา
อันนี้เขาน้อยวะเนี่ย
แม่น
ปะโท อืมโอ้สะอาดวะอีพ่อคือสะอาดดีแต่วะ
เฮ็ดเอาเอง
นะครับ โอ้แกน
ไม่ต่อกับท่าน้ำมันไว้
โอ้ โอ้สะอาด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 อีพ่อสะอาดมากเลย
ต่อท่าน้ำมันไว้
นี่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวพ่อ
นี่ก็นกไม้กันละได้ปีละพอแอบแล้วไม่ได้แอบ
มี โอ้ โอ้นกมีแต่ขี่ยันนั่นเลยวะ
แก
นะครับผม นกมันพ่อ อายุได้เบิดถูกโตครับผม
เด็กบ้านพ่อแอบไปแล้วไม่ได้แอบ
เก่าเก่าเบิดเก่าเบิดเก่าเบิดเลย
ไม่เคยได้แอบแต่ยัง
สาวมีจักสาวเนี่ย
สาวนี่อันนี้ก็มันน้อยอันนกก็น้อยอันนึง
อันนี้อันนี้สิบสอง
แมน
หัวสาวผมเฮ็ดตัวเนี่ย
แมนอยู่ กูสร้างให้ยังไงสร้างให้
เออเออเอา
เออ
ครับพี่น้องครับผมอุ้ยว่ะ โอ้เบิ่งคักเบิ่งเนี่ย แสดงว่าทั้งหมดนี่นกต่อนี่ทั้งหมดนี่จักโตอีพ่อประสงค์
โอ้
ขึ้นนำกูจะเรื่องหมดเลย
นกต่อนับเริ่มนกต่อ
อืม
ต่อหลายตัวอยู่ไม่ได้เด่นไม่ได้ใบดอกนั่นใบใบตัวเดียวแต่ตัวนั่นละตัวเพิ่งไม่ไกลละ
อืม
แมนม่วนเด่นอยู่โคก
ครับ
อันตายไกลก็ใบ
มันหลายแล้วมันหลายหลายมันจะขับกี่เบียน
ครับ
มันหลายหลายทั้งว่ามันคือเก่าแล้วมันบ่ไหวแล้วคน
อืม
ไง
มันจะกี้น่ะ
เพราะ
เราก็มาใส่แม่เสาเนาะ
ข้างคาว่า เอฟ ซี เบิ่งซองเฮาอยากแบ่งเด้สิพ่อแบ่งได้บ่
แต่สิแบ่งเด้อหรือเอาไปก็สิบ่ขันแค่แค่เด้
ฮะ
แต่เราไปแล้วก็บ่ได้เอาขึ้นมาให้มันแค่หลาย
ไป เอ้าบ่แม่นเจ้าของหวงบ่หรือมันคิดฮอดเจ้าของ
บ่ก็บ่หวงมันก็ถ้านกเก่ามันก็บ่ได้เรียนจักเสียงสิแหมเจ้าจักปีแล้ว
อืม
เราเราก็ยันบ่บ่บ่เราอยากบ่ถือใจคือกันนั่นล่ะ
จนลืมแล้ว จนลืมว่าได้ใบ
ที่พ่อมีสูตรขัดบ่พ่อพ่อเล่นนกมาแต่น้อยครับ
มันมีสูตรฟังเอาแต่อยู่ป่า
ว่าแต่มันเฮ็ดดีเรา
ว่าตามันเอาดีอยู่ป่า
มันมีคารมใช่ไหม
มาเฮ็ดดีอยู่ป่าเสียงดีอยู่ป่า
เฮ็ดดีอยู่ป่าสู่แม่นสู่นกต่อดีคู่ดี
แม่นเรามักกู้นะ
บุบนกต่อดีมั้งซั่น
ตัวนั้นจับจับไปเลย
มักกู้นะ
เอาเลย
อื
แต่มัน
ม
ให้มีขัดมีหนุนจังหน่อยมันก็ฟังแซ่บ
อืมมีความ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
แม่นแต่บ่มีก็บ่มัก
เอาเพราะ
คนเฮาคนเฮาก็มักจุดเดียวกันนี่ล่ะ
แม่น
เพราะอยู่เทิงหัวนี่เด้เนี่ยตัวนี้เด้
ซึ่ง อันนี้ก็ มัน ได้แล้วล่ะ นี่คือนกไม้เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวตัวตัวคู่ดีๆบ่
แม่น
คู่ดีๆแต่มันเออมันก็มันก็คันอยู่ดอกแต่มันก็มัน
อืม
อายุอายุก็ครบแล้วแม่นบ่พ่อ
ก็สิแม่ง
พวกพ่อแอบแล้วคือกัน
อืม
นกแอบหลายตัวว่าบ่ได้บาย
เราเลี้ยงนกทนทนตัว
เราใจเย็นเนาะพ่อเนาะ
เราใจเย็น
เราใจเย็นนะครับพ่อ
จะพอเลี้ยงบ่ทนเดี๋ยวเราลงเลี้ยงคนอะไรบ่อันนี้มันสิแม่งเราเลี้ยง
ไปพ่อ
ต่อพุ่นล่ะ
เฮาไปอีก
คนอยู่คงใหม่ทั้งคนอ่ะ
ไปอีก
ค่ำตัวนึงก็พุ่นละนกต่อ
ไปอีกครับผม
ต่อว่าอยู่คงใหม่
อันนี้ อันนี้อยู่ทางนี้ได้ขึ้นได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็ได้ขึ้นได้กันขึ้นไป
อันนั้นของเจ้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเบิ้งใส่พ่อไปเบิ้งของพ่อก่อน เพิ่นว่ามันเป็นนกสองเจ้าครับผมเทิงเถียงหน้าเจ้าฟังทางนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งครับ แต่ว่าเจ้านี้อาจสิไปควบรวบรวบนิดจักหน่อย นะครับ ไป ไปเบิ้งคักๆได้มาแล้ว นะครับ นี่แหละครับมิตรภาพ
โอ้เอาอะไรก็ได้
ตัวนี้เก่าบ่พ่อ
เอาเพื่อกันบ่ได้เรียนบักเรื่องข้าวเราลืมแล้วตัวเนี่ย หลายปีแล้ว
ตัวนี้ จักปลูกพ่อ
พวกเดียว
อืมปลูกเดียวมีหยังบ่
มี
มีหยัง
มีไม่แพ้นั่นตัวละ
อืม
นี่ก็ไม่ก็มันคักกันได้เกี่ยเหรียญได้ตัวนี้ละทำไมได้แก่
ครบ ครบเลยเป็นบ่พ่อ
แมนบ่บ่มีตังค์ละตัวเนี่ย
โอ้ จักนกนกจังตาตาใดพ่อนก
โอ้หลายปีแล้วบ่ได้เรียนเครื่องก็บ่ได้เรียนบักหลายปีแล้วจนว่าลืม
อืม อืม
เรื่องฟัง น้องเขามาถามซื้อเราคนบ่ขายเขา
เสียงไหนครับ
เรียกต้นสามันเสียงกลางเม่นพุ่นละ
อ
เรียกต้นืสามันเลี้ยงโดนแล้วก็ไม่อยากขาย
ม ครับ
ให้มันตายกับเจ้าของเสีย
อืม
<laughs> มันโดนแล้ว
จักปีอะพ่อ
โอ้หลายปีแล้ว
อืม เนาะนกก็ถือว่าเป็นนกคำนกคุ้นนกคำค่ายไว้ครับผม ถือว่าให้อยู่กับค่ายกับนั่นไปเนาะพ่อเนาะ
อยู่อันนี้แล้วพอดีนั่นเรียกต้นสาดขายไปโรงเรียนก็ได้
อืม อืม
อย่างเพิ่นเบิ่งบ่ดีเพิ่นไปต้องจ้ะ
โอ้
อันนี้บ่นี้นกเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่นั่นแหล้ว
พ่อนะ
นั่งเฝ้าตัวก็มาใกล้ๆนั่นแหละแล้วเห็นนก
เออ
ไปไกล
ครับ ได้บ่ได้ก็อย่ามัน
อันไหนว่าได้ก็ตามมัน
เอามันสิติด มันแต่หมานมันสินั่นมันก็ติดมันเอง
ก็ ไปก็บ่ใครพลาดเด้อล่ะ
เนอ
ไปก็มั่วก็บ่ใครพลาดเด้อ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ไปก็มั่วเพิ่นก็ได้ก็
ครับ
ไปนี่ก็บ่ใครพลาดมันนั่นเด้อ
เดี๋ยวให้อยู่ดีมีแห้งจักหน่อยส่วนกันไปกินก้อยเนื้อเฮาพ่อ อืม มาหาทีมงานทั้งพี่ไป
ก็เรียนตัวนั้นละมื้อนี้บ่ได้บายหลายปีแล้วมันขันให้ก็บ่โหลืมจะมาลืม
หลายปีแล้วเนาะ คือปลดปลดเฉเฉลยเท่าไหร่ละพ่อเนี่ย
จะลืมมั่วก็ว่านั่นคือกันล่ะตัวนี้ก็ได้
อื ม
พี่ก็เรียนแตะมันได้แก่ ก็ได้มั่วนั่นมายังค่อยเศร้าเรียน
อืม
เรียนมั่วใหม่
พ่อนกใหญ่เคยเข่าเคยกวนจักเที่ยบ่
โอ้บ่พอเสียเด้
นี่นะตัวนี้นะ
แม่นตัวใดกันมาใครเขาบ่ใครพอเด้
บ่พ่อ อืม
มีตัวเจ้าน้อยอยู่หั่นล่ะที่แรก
อืม
นกกดแบบนี้เจ้านกกดเขา
อืม
ก็มีแล้ว
เออ
<laughs> มื้อนี้ว่าพอหรือมื้อนี้
โอ้
ต่อมาจนมาเศร้าต่อแล้วว่าพอเสียเด้
ครับ ไปพ่ออันนั้นเด้
ถามตัวก็อยากไปกันตัวน่ะ
แอบเพื่อน
อยาก
ได้ได้เสลยไป
ต่อแล้วก็
ได้ไปเสลยอะ
ได้อยู่สองตัวตัวน่ะ
นี่ นกแอบได้เสลยสองโตวครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ก็ไปเดินมันก็อยากไปขายไข่อยู่ตัวน่ะ
อืม ตัวนี้ก็ไปไปได้ไกลอยู่ว่าติพ่อไปไกลไปไกลอยู่ว่าติ
ไปได้ไกลอยู่ตัวน่ะ มีตัวเดียวนี่ล่ะนกไม้อยากไปไกล
อืม
ไปก็บ่ใครง่ายเลยต้นเดียว
โอ้ ได้สองว่าติพ่อ
ได้สองตัว
เสียงหยังครับพ่อ
นกเสียงกลางกัน
นกเสียงกลางเอ้ยพ่อก็มักนกเสียงกลางเนี่ยเนาะ
นกเสียงกลางก็ฟังแซ่บ เสียงน้อยแล้วมันก็ฟังบ่คัก
เออ
มันเป็นนกเสียงกลาง
อืม เลี้ยงดีบ่ดีสังเกตด้วยครับพี่น้องครับผมพุ่นเขาเม็ดมะเขือพุ่นละ นะครับนกหลายๆเนี่ย ฮะไปพ่อไปไปเบิ่งกันอยู่เถียงหน้านั่นดู โอ้ ผมสิคือ ป้าโถเป่าไทยคือสะอาดครับผมสะอาดนกโอ้เลี้ยงนกพร้อมสะอาดพร้อม สุดยอดเลย อันนี้แบบไหนพ่อเฮี้ยนหลังนี่
อันนี้ห้อง เล็กน้อยดอก
โอ้เล่นน้ำกัน
เดี๋ยวนี้น้ำกันเนี่ยไปตัวเด็กน้อยเนี่ยพาไปแบบนี้ละ
เล่นน้ำ อืม
พาไปตัว
เพิ่น
มันพอดอกคำว่ามันก็มันไปไหน
เพิ่นฝากไว้
มาไว้ที่บ้านไม่ว่างหอย
โอ้
แม่ปล่อย
ที่
ต้นทุ่ม
จักโตของเพิ่นเนี่ยพ่อ
แม่ แม่ก็โอ้หลายตัวอยู่เด้ก็บ่ได้ใครขึ้นมาดอก
เบิดนี่ โอ้เบิ่งข่าวๆครับพี่น้อง
บ่ใครขึ้นมา ออกไปท้ายรถพุ่น
พูดแล้วครับ
ข้างใน
บ่เบิ่งของเพิ่นหลายดอกพ่อเบิ่งข่าวๆไป มันเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
อืม
แม่นบ่ล่ะของเพิ่นบ่อยู่เฮา
บ่ไปหยัง
บ่รู้เสียงนำ
นกเสียงกลางหลายกันหมดเนี่ย
ช้ำไว้ว่าติ พ่อ ว่าพะเนียดบ่ได้ใช้งานเด้พ่อเนี่ย
อันนี้มันก็มันก็หลายอันเนาะมันก็ว่า
ของของของ
ตัวตานอันนี้ที่มันต่อกับตัวนี้ อันนี้
อันนี้บ่ใช้แม่นบ่เนี่ย
อันนี้มันบ่ใครใส่หรอก
อืม ใส่ ตัวใดคู่
มันตัวนี่ตัวนี้นกนกน้อยอย่างนี้บ่
หึ หึตัวใดคู่
ตัวนี้ละตัว
อืมตัวนี้คู่ครับ
หาอยู่นี่ละ
อืม คู่ใส่คนเลยตัวนี้
<laughs>
อืม ฮะ นะครับคร่าวๆครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมไปเจาะจักโตกันขอขอเจาะเบิ้งนกจักโตนะพ่อ
ตัวใดเนาะวะเนี่ย
เออที่เนี่ยเอา เอาที่นี่ โอ้ คัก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 นะครับผม
ไอ้คนเนาะ
อืม เจาะเบิ้งเจาะเบิ้ง นี่พอเอาตัวนี้ลงมาเบิ้งเลยพ่อนี่
ได้ล่ะ
นี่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 
โอ้ตัว
นี่ตัวนี้ปิงได้หือ
อ่า
มันไหวบ่ล่ะมันไหล
ฮะ
มันไหลเลยมันไหวบ่
โอ้มันหลายคักพ่อเป่าไทย
ไหล เบิ่งบ่ทั่วสุโต
เออเบิ้งบ่ทั่วดอกเบิ้งบ่ทั่วดอกครับ
มันไหลครับโคตร
มันหลายคักโพด
ของเจ้านั่นมันมันพัฒนาเขาเจ้าหนึ่งส่วนหนึ่ง
แมน
มันก็ไหลอยู่กันเด้
อ่า
ได้ได้จักจักโตแล้วพ่อเนี่ยนกตัวเนี่ย
อันนี้บ่ได้ท่านติดต่อลงไม่ได้นี่
นกไม้วะติ
แม่นท่านแอบได้น่ะ
มันแอบเลยวะติ
ท่านแอบท่านติดต่อ
ไอ้พ่อมีแนวมองหอยไว้บ่พ่อมีนี่เนี่ยตะปูเนี่ย ปูเนี่ย
แกะไอ้หนกมัน
อืมก็ธรรมดาละ
ตั้งหน้าตั้งตา
เราใจเย็นเราเลี้ยงไว้บนนี้
ให้ขาดอกก็ได้ก็ว่ามาขาว่าได้ว่าดีก็ปล่อย
แม่นครับสายเลี่ยงเนาะครับสายเลี่ยงนะครับพี่น้อง
บ่ท่านได้ขาเด้
ว่าขายว่าขายนก
บ่ขา
สายเลี่ยง
ว่าขายนกว่ากินนกเลย
แม่น บ่เป็นเป้าก็ปล่อยที่เขา
คอยคอย
บ่เป็นทากับปล่อยวะติ
แม่น
แอน
อืม ว่าพ่อนกตัวนี้มันมันเป็นหน้าหักๆจังซี่เท่าใดแล้วบ่
มันเป็นจังล่ะเป็นหนาอันใด
เป็นนกกันมันเป็นนกกันนะก็นกมานาบักลุกแล้วเนี่ย
อืม
มาหักงอมมันไป
อ้างจากความเกาะ
อ้างสามอ้างสอง สองนี่ละไร
อืม
กำลังหาวละเงียบดูอยู่พูดดูอยู่
พ่อพ่อพ่อมันจดคู่บ่
โอ้ยจดบ่กู้นี่มันตั้งหนาบ่กู้แล้ว
มันตื่นมันตื่น
เบิ่นบ่ใครกู้เลยคันตั้งหนาดินบ่ใครกู้เลย
นกพวกนี้มันต้องคอยคอยฝึกคอยฝึกแต่เงียบๆนะ
นี่ แม่น บ่เคยเลี้ยงงัวมาบ่เคยจดกันแค่เด้ บ่บ่จดกันได้จ้ะ
จะสู
พ่อบ่จดนกเลย
บ่บ่จด
จะจะสูว่าสูว่าดิ
อืม
มันมันมันหาวมันมันสิกู้มันเอง
อืม
มันจะจดได้จ้ะ
บ่นกนกตัวนี้มามาแต่ไสครับผมนก
มาทำเล่าเนี่ยเรามาถามเรานี่
สองบัก
พ่อ
สองกกสองกกก่อนให้เรามาเลี้ยง เนี่ยพอเลี้ยงเป็นโดนเติบได้ปีเด้เอาไปให้ผู้ใจเย็นเลี้ยงตัวละมันมันอดเมื่อไหร่
มันมันเป็นหยัง
จังหวัด
มันมันมันขึ้นง่ายที่แรกกันนะ
มันใครขันละวัน
เออมันเป็นปีไปเลยบัดนี้เลยเอามาให้เราเลี้ยงมันขึ้นได้บัดนี้
อืม
หาวแล้วมันอยากดูคู่ดูแล้วนี่ตัวนี้ก็ขัน
นั่นตัวนึงอ่ะนั่นนั่นตัวนึงคือกันนั่น
เสียงเสียงหยังก็พ่อ
นกก็สิเสียงกลางก็หรอก
เชียงเชียงกลางเชียงกลาง
ติ
อยู่ป่าเบิดประสาทเด้เนี่ยคันเบิดมือเด้เนี่ยอยู่ป่า
ป้าใดพ่อป้าใด
อยู่ป่าก็ฝากบ้านพ่อไปนะบ้านม่วงไป
อืม
มันเป็นนกสูนกเจ้ายศชนน่ะนะมันเลยตีเขาบ่เท่าจ้า พอแล้วไปต้อได้
บ่หน้าหน้ามันหักจังซี่แต่ใดบ่
เป็นสิละ
มันเป็นสิละ หนามาบุก หนัง นั่นบางนึงอ่ะอ้างเงินเนี่ย ตัวนั้นตัวนั้นมา
อ่างนี่ก็มั่งเล่าละตัวนี้
ตัวนั้นมาจากบ้านเต้าเด่น สะอ้างสามเสียงกลางยังไงมัน ว่า แล้วมาเลี้ยงมันจะเย็น
โอ้คือขึ้นดีแท้ ตัวนั้นก็เสียงดี
เสียงมันตัว
เสียงนวลดี
เสียงเดียว แต่มันเป็นสิวลายเสียงเรารักษาส้น
อืม
มัน
เอาพ่อพ่อเป็นเป็นสิวพ่อเอาอันไหนก่อนพ่อ
รักษา
ก็เอามันปูนี่ละ
มันปูหน้าเฮาเนี่ยนะ
สะระแหน่แมน
ผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่
มันปูหน้ากับผักสะระแหน่
แมนมาขันขันขันป้อนสามสี่คำก็เท่าแล้ว
โอ้ผมก็ได้วีซ่าอีกวีซ่าหนึ่งเด้อครับผม
ขันขันใส่กัน มันปู
อืม
ผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่
แมน
ครับ
เศร้า
ครับผม
สามคำสี่คำสั่นละ
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยเศร้า
อืม เอ้าครับพี่น้องคือโอ้นกพอประสงค์มีแต่เก่าๆทั้งนั้นพี่น้องครับผม มีแต่นกเก่าๆทั้งนั้นเลย
โต
คำว่าเก่าๆคือคือ
คันคันเราคันเราบ่ดีเราก็บ่เลี้ยงคือพ่อ
คืออายุกงเก่า
ก็ดี เนี่ย
อายุกับเขาอายุกับ
เนาะพ่อเนาะ
เรียนได้แล้วอายุ
เขา
เอออายุกงเก่า
คนกับเขา
คนคนกะเก่า
เราเรียนมาตั้งปสามไปแล้ว
โอ้เล่น
ถ้าเรียนปสามไปแล้ว
เรียนพวกนี้เรียนมาแตะหน่อยมาทุกคนนั่นล่ะ
เล่นนกอยู่ปสาม
มันมักมาแตะหน่อย
ตอนว่าก็ไม่ได้ปล่อยไปเลี้ยงตอนเราคำมับไปแล้วไปไปเลี้ยงง่ายไปแล้ว
เออ
ค่าตอนตนกเขาก็ไม่กิน
เออ กินบ่กินก็ได้
ไม่กินอะไรเขา
เออ
มันหลายมันหลายตัว
เรียนทั้งนกกลุ่มนกเขา
อืม
เรียนพัก
โอ
เรียนจน้มอเมียไปละ
โอ้ เอา
เรียนลูกเรียนลูกเรียนลูกเรียนก่อนมาสิ
ตามมันเถิดพ่อ
เนี่ย
สบายใจกว่ากัน
หน้าบ้านก็บ่เขา
อยู่เราโยงเสียงเราโยงเสียละ
อืม ตัวตัวตัวนี้เป็นนกพ่ออุทัย
แม่นเรามาให้เลี้ยง
มา
พ่ออุทัยเอามาให้
แม่น
มันก็ทึกไปทั้งมาอยู่เด้อถ้าเดียวกัน
อืม
ทั้งขอเราไปเลี้ยงทั้งขอให้เรามาทับหน้าทับหลังจนบ่แพงต่อกันหรอก
ไม่ได้เพียงหรอกก็เรียนนกมันก็
อ่างเนี่ยมันอ่างประจำบ่พ่อโก
เอาคู่มันก็อ้างเลยเด้
อ้างอ้างอาชีพไปละ
โกโกโกกเลยบ่
อ้างสามอาชีพไปละ
แม่น
อืม
เริ่มจะเริ่มจะหาวแล้วล่ะ
แม่นครับผม
อันนั้นผู้มักต่อก็เขาเราก็ต่อเราเราหลายตัวเราต่อบ่ไหว
มันหลายแอบบ่ไหว
เดี๋ยวบ่ไหว
มันมันคือเก่าได้เกี่ยแม่นได้เกี่ยโอ้ย ไปทุกมื้อ
แต่ขันอยู่ขันอยู่เราหัวหน้าเราเสียครบเราบ่ต่อเด่น
มื้อมัน มัน อยู่นี่บักหลายโพด
พ่อนกนกนกต่อมีเป็นนกอ่างหรือนกจังได
นกตอนมันไม่อ่างนกตอน
บ่มีอ่างกันบ่
แม่นมันไม่อ่าง
พ่อมีนกอ่างจักตัว นกอ่างมีต้นมะขาม
ตัวมาทำหัน ตัวได้อีกตัวได้อีกว่าอ้างอะไร
ก็ก็ตัวนี้เด้นี่ก็ตัวนี้นึงกับอ้างตัวตัวนั้นเดี๋ยวนึงได้เลยสาม
โอ้ยมันอ้างมาใครนั่นเนาะมันตะลวนก็อ้างก็มีอย่างเจ้า
เออเออมันเป็นอ้าง
อืม
มันมาอ้างตลอดนี่เจ้ามันคู่กันนั่นก็ว่าใครมี
มันเป็นอ้างลบอ้างลบ
อ้างสองสามตัวถึง หรือมันได้หนึ่งมันหลายตัวพอ
ตัวเข้าไปต่อน้ำกันอยู่นกตัวนั้นอ้างสามมันบ่
ตัว
หรือตัวตัวเจ้าตัวใหม่ดิ
โอ้ ตัวใดก็ไปกับตัวตัว
ตัวตัวไปต่อเจ้าอยู่บ้านเตียไงเนี่ย เจ้าของตีเป็นมือมือไปกับตี
มันไม่อ้างบ่ตัวจังโกกะคำ
มึงจะขอห้าบักอ้างเด้อว่าท่านเนี่ย มันกับคู่อ้างอยู่กันเมื่อน่ะ ตัวเจ้าขึ้นใช้ตัวกับตั้มตั้มตั้มน่ะ
เดี๋ยวได้โบ้เขาเริ่มเลย
อืมเอา
สิเป็นนกมาแต่หน้าหน้า
นะครับผม
หน้าหน้าพญายงเนี่ย
โอ้เนี่ยโอ้พวกล่ะโอ้อ้างแม่นตัวก็คำ
เออเออตัวนั้นละ
อ้างสาม อ้างสาม
ตัวนั้นละว่าตัวมันอ้างสามเดือน
เออตัวสิแม่นแม่นก็บักอ่างอยู่ต้นมะขาม
แม่นก็สาม
แม่แม่ตัวนั้นละ
ครับอ่างมีต้นมะขาม
ตัวนั้นกับที่มันอ้างอยู่แม่งหมื่นนะ ผู้นั่นอยู่
นี่ก็นกไม้กันก็อยากที่หาใจละขันดีอยู่แต่เขาเขาบ่ปัก
อืม
มันไม่มันนกไม่อยู่เนาะ
ฮะ
นกไม้ก็เขาบ่ปัก
บ่ปักบ่ติพ่อ
บ่ปากบ่เอาเขา
โอ้
มันนกไม้อยู่
มันนกไม้
มัน ไม่อยู่เอาว่า
แม่นต้องออกหลายเที่ยวก็ดี
เอา
นกไม้
อยู่
เอาว่าถ้าเปลี่ยนไปสิ
เอาท่านเปลี่ยน
ครับนกไม้อยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้คือนกแอบนะครับ
เนี่ย
อืมนกแอบอยู่
มันแอบ
นกแอบนก
นกเรามีแต่นกนกอายุอายุเด้เราเลี้ยงโดนเราทนเนี่ย
เนี่ย
อืม
ในมันจะนกข้อแอบเบิด
สองปีสามปีสองปีสามปีสี่ปีไปละ
แม่นไม่มีละนก
มันหลายเราก็บ่ไหว
โอ้นกหลายพี่น้องเอ้ยนกหลายต้องมาต้องมาเบิ่งอากาศดีๆมาเบิ่งเนาะ
แต่ดีๆนกปลามาขันบ่ได้ยินดอกนี่น่ะแต่โคกโคกบอกกันบ่ได้ยินดอก
แม่นแล้วนะกระเสียงลูกปลามันมามันก็นำเลยแหละแกพวกเขาเลย
เนี่ยกันนกปลามามัน สันฉะนั้นรถ
พกข้าพกข้าไปแล้ว
กันคนมาตั้งหนาเดี๋ยวซักตาย
อืม
โดนบอกบอกว่าทีนึง
เนี่ย
ขึ้นแล้ว
พ่อข้างคา เอฟ ซี สนใจสิแบ่งเนี่ยพ่อจักว่าสิแบ่งจังไดวะติ
แจ้งกันได้ล่ะ
แบ่งนกอ่ะ
ขายแบ่งขายแบ่งครับถ้าจะถ้าจะสนใจแบ่งได้บ่มีพ่อพ่อแบ่งได้บ่จะเป็นพวกมาทักคำว่าใดก็ได้คำว่าใดก็ยังว่าได้
แม่ขาย เบี้ยง มึงได้ละเงินคือว่าอยากขายได้ล่ะ
โอ้ว่าว่า
แต่กันเรื่องแล้วตัวชาติก็ว่าอยากขายมัน
เออเราเป็นคนสั้น
เออว่าอยากขาย
เนี่ย
นะครับว่าอยาก
กันบ่เดียวก็คือปล่อย
อืม
นั่นสิ
ครับขาย
ไป
กันตัวบ่ดีบ่นั่นก็หลายเที่ยหลายเที่ยบ่ก็คือปล่อย
ขายแล้วก็
เออคันเอาไปไปบ่ถือใจเราก็เราก็
ก็
อืม
จะบ่สบายใจเลย
แม่นมันมันเป็นเล่าไปแล้วก็เอาขึ้นมามันมาขันมันดิ้น
อืม
เอาไปน้ำเราสองตัวสามตัวขึ้นมาคือเก่า
หลาย
เป็นไดพ่อ
มันเปลี่ยนจากฝังบ่ได้ลงกูเนี่ย
มันดิ้น หอยไม่มังจะขันของไม่รอมันมังจะหอย
คัน พอเอาไปสามตัวเนี่ยนกนกเราอยู่บ้านคู่ดีขึ้นอย่างเดียวเอาไปบ่ขันจักเจียมันตื่นแต่ว่าพอต้องขึ้นมาแล้วขันมาทันที
เออ โอ้ยคิดคิดว่าจะขวางวะ
เอาเพื่อ
มันขึ้นมาจากฟัง
เนียนเลย
โอ้นกอันนี้
ก็เลย ก็เลยบอกว่าต้องมีภาพคนมาถือว่าขายดอกก็สนอก
เออ
เออเราหยันนั่นเสร็จเราเป็นคนกัน
เออ
อืมขันบ่
เราหยัน
ครับ
ดีก็คือปล่อย
เราหยันเราหยันมันมันบ่
ครับ
อืมอยาก
บ่ดีนะนะ
ครับ
เพิ่นไปยันมาขันเดี๋ยวเพิ่น
ครับ
ว่าได้
ยันเพิ่นว่าตัวขายตัวยังเป็นสิแม่
เก่งเก่งใจคน
ครับ ครับ
ก็บ่อยากกันขายไป
นะเก่งใจคน
ก็บ่ดีก็คือปล่อยรถนี่เสีย
อืม
แม่น
ฮะ
เป็นหลายหลายแจกนกหลายดินล่ะ
นะครับผม
เนี่ย
ถือว่าโอ้ถือว่ามื้อนี้ผมคุ้มมากๆเลยครับ
ทั้งทั้งไว้ใบตองแล้วไม่ต้องจะขัง
มาดิอยู่นำน้องชายเราอยู่พุ่นกับบ่ใช่ย่อยเด้มาคน
อยู่บ้านเพิ่นกะ
มาคนเราทำที่ไหน
บ้านบ้านไหนพ่อ
บ้านน้ำทม
บ้านนั่งผมบ่น่ะ
บ้านหน้าหนองทม
เออบ้านไผ่บ่น่ะ
แมน ออมเฮียนลงโค้งมาน่ะมันมีองสิที่กันเสียเลยเนี่ย
อืม
<laughs> ฮักคือกัน
ออมเฮียนเลย
โอ
จังคือกันไอ้นั่นน่ะ
้
ออมเฮียนลงโค้ง
ไอ้นั่นหลายไอ้นั่น
ฮะ
ออมเฮียนลงโค้ง
หลายกว่านี้อีกตัวนี้หลาย
นะครับ
นั่นน่ะหลายก็นี่เนี่ย
คือกันนี่ล่ะ
ถือว่า
จะบ่
บ่ได้หน่อยก็ได้หลายเด้อครับพี่น้องมื้อเนี่ยได้ได้เบิ่งนกได้ชมนกนำกันนะครับเพราะว่าหนึ่งมันมืดนำ
มืด
นะครับมันมืดพร้อมเบิ่ง
มันอากาศมันมันบดมันบ่แดด
อากาศมันบ่แดด
เออมัน
นะครับมื้อนี้
มันเลยมืด
มันเลยมืดมาหาพ่อประหยัดกับเผ่าไทยพามานะครับเนาะนะครับ
เวลาต้นเดียวกันกลุ่มเดียวกันมาหากัน
อืมมาหากัน
มาหาประจำน่ะ
ครับ
แต่มันมายากกันทางบ่ดี
พ่อได้มวล
ทางบ่ดีทางมายาก
นะครับผม
คนตกมายาก
อ่ะ
ทางมายากน้อย
นะครับ จังใดก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับช่อง Jassada Sangdee ครับผมก็ต้องหาทีมงานไปเรื่อยหาศึกษาไปเรื่อย
กลุ่มนี้มันกลุ่มคน
มื้อนี้ก็ได้สูตรอีกสูตรหนึ่งรักษาสิว
อืม
นะครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมพ่อประหยัดครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เออคร
ครับพ่อสวัสัดีครับพ่อไทยครับ
บ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับพามาทัวร์วันนี้
ชั่ว
โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ยพูดอะเต็มเถียงหน้าได้พูด
อยากดีๆก่อน
ยังอีกมันยังอีกยังอีกเจ้าหนึ่งอยู่เด้ยังเจ้าหนึ่งเด้ส้นนั่นน่ะ
ไปนั่น อยากดีๆมัน